พี่น้องมื้อนี้พาแอดมินมากินหอย เพิ่มพลังจะได้ขายตัวดีๆ มื้อนี้พามากินคุณพ่อคุณแม่หอยนี่นะจ๊ะ หอยนางรมบาลนา แอดมินเพียนแอดมินติ๊กแม่คิงแม่แอนจะได้แบบว่ามีพลังในการต่อสู้ในยามค่ำคืน ต่อสู้กับสลีปอม สิเดตัวสู้กับสลีปอม
ค่ะจะคุยกับแอนลูกค้า
มาเด้อพี่น้องหอยนางรมสดๆ พาทีมแอดมินสาวสวยมารับประทาน
อย่ามาส่งปลอมดูหลายเด้อแอดมินเฒ่าๆไม้เกณฑ์ที่
แล้วจะรีวิวพี่น้องขอเปิดประเดิมครั้งแรก แล้วก็ใส่น้ำจิ้มนี้นะฮะจืบกระเทียมหนึ่งชิ้นอู้พี่น้องกระเทียม
นี่คือ
แล้วก็ถ้วยนี่ลงไปนี้
ถ้วย
ถ้วยหอยร้านนี่สะอาดเพราะว่าเขาล้าง
ข้าวหน้าเนื้อวากิว
เขาล้างแล้ว
ข้าวหน้าเนื้อวากิว
นี่นะจ๊ะ
ใช่บอสอยู่บ่แม่นนะ
อะไรก็ช่างตอนนี้คือหมกก่อน
ต้องกินให้เสียงแบบนั้นด้วยนะ
อืม
หน้าดูไหม
หวานมาก
สวย
กล้ากินว่าน้องงามหลาย
กินกินกินน้ำเม่นกินทายตะรูปหลายพี่น้องเอ้
อันนี้ขอนะคะ
ย เขาก็ว่ากินทายตะรูป
มันคืออย่างวูแต่ว่าก็อยากทิม
เพชรเลยเปลี่ยนจานเลยเพชรเลย
ก็จะว่าเปลี่ยนไหนแม่
ปา ด
เพชรเลย
นางลมลมเล่าให้ชายชมเล่นบอก
กับปูหนึ่งตัว แล้วก็นี่อะไรอ่ะ
นอกแรงเนาะ
คืออย่างนี้แม่
แซ่บอันอหย่างนะอหย่าง
กรุบกรุบมันเป็นเหมือนสาลายหมึกสาลาย
มันเป็นร่วมเครื่องแบบแซ่บก็อีหยังบ่
อืม
ภาษาอะไรเกี่ยวเนาะอันนี้ก็แซ่บอันนี้
กินเลย
โอ้ยแซ่บจิ้มแล้ว
อืม
ยิบปลาแมวแล้วปลาตัวไหนมาเนี่ย
เข้มแน่นอนนะ
คุมแล้วล่ะแซลมอนมันนี่
แล้วขอกินซีฟู้ดดิ
คือสิว่าใหญ่หลายเดือนหลายมืออยู่แล้ว
บ่เป็นเดือน
เย็นแล้วล่ะเย็นแซลมอน
นั่นแหละเราแซลมอนเด้ออ๋อตอนนี้เนี่ย
สีขาวนะอาย สีขาว
กินนี่
อุ้ย
ยั่วยั่ว
อืม
เอาพันใจหนึ่งจับ
บันนี้ยืดฟังมันอยู่ไม่ยังมาแรงเดินมาแอนอันแอนตาซินอันนี้ก่อน
แห้งเขาค่ะ
อีโน่
อีโน
กด
อีโนต้องเข้า
เข้าคำแรกด้วย
อีโนรสกด
เลิศขอบคุณบอสนะ
กินนี่บอจอย
ก็มีนี่ไง กาแฟในตาบึ้มบั้มอยู่ เดี๋ยวเร็วนี้ ไฟเบอร์ของคุณแอฟฟิเลียนนะครับ จะมาแล้วเราจะผลิตไฟเบอร์ดีท็อก
แอน
บุ้ยปอนกันสุดฤทธิ์คู่รักคู่นี้
เบิ่งบอกหอยเนี่ยคนเราคนลำมือแรง
คนรักเหมือนแรง
ไปสันเปล่าเมื่อ
อู้วาม